สัญญาณที่บอกว่าผู้ชายหลอกใช้คุณข้อหนึ่งเขาไม่ได้วางแผนที่จะผูกมัดกับคุณล่วงหน้า ถ้าเกิดว่าสาวๆนะคะ ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วก็สนิทคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นแหละ แต่เขาไม่เคยพูดถึงอนาคตข้างหน้ากับคุณ ไม่เคยคอมมิตเมนต์ไม่เคยวางแผนที่จะแบบว่าผูกมัดอนาคตข้างหน้ากับคุณนะคะ อย่างเช่น เอ้ย เราวางแผนที่จะเก็บเงินร่วมกันนะ เราวางแผนที่จะซื้อบ้านด้วยกัน เราเปิดบัญชีร่วมกันเพื่อที่จะซื้อบ้านแต่งงานหรือว่าทำธุรกิจอะไรร่วมกัน เขาไม่เคยพูดเลยนะคะ ผู้ชายถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่รักคุณจริงๆ ถ้าคบได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาต้องวางแผนอนาคตข้างหน้ากับคุณนะคะว่าเขาเนี่ยจะจัดการในความสัมพันธ์นี้อย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าไม่พูดเลยนะคะ มาหาคุณมาเดทกับคุณไปอย่างนั้น นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้ชายเขาหลอกใช้คุณนั่นเอง เขาไม่ได้จริงจังในความสัมพันธ์นี้นั่นเองค่ะ ข้อสอง เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งการแก้ตัว ถ้าเกิดสาวๆมีแฟนหนุ่มล่ะคะ แล้วก็แฟนหนุ่มของคุณเนี่ยแก้ตัวอยู่เสมอ อย่างเช่น มาหาคุณช้ามากๆเลยไป สองสาม ชั่วโมงก็แก้ตัวต่างๆนานาว่ารถติดนู่นนี่นั่น แก้ตัวว่า เอ้ยฉันยุ่ง ฉันไม่ว่างนะ ฉันแบบติดประชุมนะ ฉันต้องไปทำงาน ฉันมาหาเธอไม่ได้หรอก ทีนี้แก้ตัวต่างๆนานา นี่คือแฟนหนุ่มที่เป็น เจ้าพ่อแห่งการแก้ตัวนะคะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งการแก้ตัว ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่เขาเนี่ยจริงใจกับคุณจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะงานยุ่งมากเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เขาจะให้คุณเนี่ยอยู่เป็นอันดับต้นๆ ให้คุณเนี่ยอยู่เอ่อเป็นคนที่สำคัญอันดับต้นๆ เขาจะแบ่งเวลามาให้คุณเสมอ ถ้าผู้ชายที่แก้ตัวเสมอ แสดงว่าเขาหลอกใช้คุณนั่นเอง สาวๆ จงตื่นแล้วก็อย่าตาบอดในความรักนะคะ ข้อสอง เขาไม่ส่งข้อความหาคุณก่อน หรือไม่ตอบกลับข้อความของคุณ หรือเอ่อเวลาที่คุณเนี่ยโทรหาเขาเนี่ย เขาก็ไม่โทรกลับนะคะ ผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขารักคุณจริงๆ แล้วเขาเป็นผู้ชายที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้ เวลาที่คุณโทรไปหรือว่าส่งข้อความไปนะคะ เขาจะรีบตอบกลับโดยทันที ถึงแม้ว่าอาจจะแบบ เอ่อไม่ตอบกลับในทันทีนะคะ เพราะว่าก็ไม่มีใครนะที่จะแบบว่า available หรือว่าว่างที่จะตอบกลับทันที แต่เมื่อเขาเห็นข้อความคุณแล้ว เขารีบตอบกลับในทันที อาจจะ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมง ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่รักคุณอย่างจริงใจ แต่ถ้าผู้ชายที่หลอกใช้คุณนะคะ คุณส่งข้อความไปเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า สองสาม วันเนี่ย เขาก็แบบว่าตอบกลับมานะ แบบ สองสาม วันเนี่ย แล้วก็บอกว่า อุ๊ย ขอโทษนะ ฉันเพิ่งเห็นข้อความของเธอ นั่นแสดงว่าผู้ชายเขาโกหกคุณนะคะ เขาเห็นข้อความคุณอยู่แล้ว แต่เขาไม่ตอบกลับหรือว่าโทรหาคุณนะคะ และเขาไม่เคยส่งข้อความหรือว่าโทรหาคุณก่อนนั่นเอง สาวๆนะคะ ถ้า คบกับผู้ชายแบบนี้นะคะ ให้คุณรู้ได้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้หลอกใช้คุณ เขาโกหกคุณนั่นเองค่ะ ข้อสี่ เขาเก็บความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นความลับ ข้อนี้สาวๆ น่าจะแบบว่ามีปุ่มเอ๊ะนะคะ ถ้าคุณเนี่ยคบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วเนี่ย เขาไม่เคยโชว์ภาพคุณในโซเชียลมีเดียเลยนะคะ ไม่เคยแม้แต่ภาพเดียวหรือว่า เอ่อ เปลี่ยนเป็นรูปคู่คุณกับรูปคู่เขาเนี่ยก็ไม่เคย ไม่เคยไปหาพ่อแม่เขา ไม่เคยไปเจอเพื่อนเขาเลย นั่นแสดงว่าเขานะคะต้องการที่จะโชว์ให้คนอื่นรู้ว่าเขาโสด และเขาต้องการเก็บคุณไว้เป็นความลับนั่นเอง ผู้ชายนะคะดูง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเขาจริงใจกับคุณ เขาจะเปิดเผยคุณนะคะ เพราะว่าเขาภูมิใจที่มีคุณเป็นแฟน เขาจะโชว์รูปคุณกับเขาเวลาที่ไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่ถ้าผู้ชายที่ไม่เคยโชว์เลยแสดงว่าเขาเก็บคุณไว้ในเงามืด เขาเก็บคุณไว้เป็นความลับ เพราะเขาหลอกใช้คุณนั่นเองค่ะ ข้อห้า เขาวางแผนตามที่เขาสะดวกเท่านั้น ผู้ชายที่หลอกใช้คุณนะคะ เวลาที่เขาอยากมาเจอคุณเนี่ย เขาจะวางแผนนัดตามที่เขาสะดวกเท่านั้นนะคะ แต่คุณเนี่ยไม่ว่างหรอก แต่คุณเนี่ยก็แบบว่า เอ่อ รักเขาชอบเขาใช่ไหมคะ ก็กุลีกุจอแบบว่าลางานบ้าง หรือว่าเลื่อนนัดเพื่อนบ้างอะไรแบบนี้ เพราะคุณชอบเขาอยากเจอเขานั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยว่าง คุณสะดวก คุณอยากเจอเขา คุณอยากนัดเขากินข้าว อยากแบบว่า เอ่อ ไปเที่ยวกับเขา อยากใช้เวลาร่วมกับเขาเนี่ย แต่ถ้าเขาไม่ว่างเนี่ย เขาจะแบบว่าปฏิเสธเซโนแล้วฉันไม่ว่าง นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้หลอกใช้คุณ เขาจะทำในสิ่งที่เขาสะดวกเท่านั้น จำไว้เสมอนะคะว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ถ้าผู้ชายที่เขาเนี่ยเห็นคุณสำคัญจริงๆเนี่ย เวลาที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่คุณต้องการจะแบ่งปันเวลาร่วมกับเขา ถึงแม้ว่าเขาอาจจะติดงานก็ตาม แต่เขาเนี่ยก็จะแบบว่า เอ้ย เอ่อ แบ่งเวลานั้นหรือว่าไปลางานเนี่ย เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุข นี่คือผู้ชายที่จริงใจกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อหก เขาบอกคุณว่าเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง ผู้ชายนะคะ เวลาที่เขาอาจจะเพิ่งเริ่มคบกับคุณเนี่ย แล้วเขาบอกว่า เอ้ย ฉันน่ะไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ซีเรียสจริงจังอะไรนะ นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขาต้องการที่จะเล่นๆกับคุณเท่านั้นเอง เขาต้องการที่จะคบกับคุณแบบว่าแค่หลอกใช้คุณ เขาไม่เห็นความสัมพันธ์ที่จริงจังในตัวคุณ ดังนั้นสาวๆ อย่าได้ตาบอดในความรักแล้วคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวคบกันไปสักระยะ เดี๋ยวเขาก็แบบว่าเปลี่ยนจากแบบที่ไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง มาซีเรียส มาจริงจัง หรือว่าขอฉันแต่งงานเอง ไม่จริงนะคะ ถ้าผู้ชายพูดแบบนี้ก็แปลว่าเขาหมายความแบบนี้นั่นเอง ถ้าผู้ชายที่เขาต้องการที่จะจริงจังในความสัมพันธ์ เขาจะบอกเลยนะคะว่าเขามองหาแฟน มองหาคู่ชีวิต เขาต้องการที่จะเรียนรู้ดูใจอะไรแบบไปแบบนี้ ดังนั้น สาวๆเนี่ยอย่าได้ตาบอดนะคะ ตื่นได้แล้วนะคะ มองโลกให้กว้าง ถ้าผู้ชายบอกแบบนี้ก็หมายความว่าเขาหลอกใช้คุณนั่นเองค่ะ ข้อเจ็ด เวลาหลักที่เขาใช้กับคุณแค่เรื่องอย่างว่าเท่านั้น สาวๆคะ ตื่นได้แล้วนะคะ ถ้าผู้ชายที่คุณคบอยู่มาหาคุณเนี่ยแค่เรื่องอย่างว่าเท่านั้นนะคะ ไม่เคยพาคุณไปกินข้าว ไม่เคยพาคุณไปดูหนัง ไม่เคยพาคุณออกไปดูโลกกว้างอะไรเลยเนี่ย ไม่เห็นคุณเป็น โลกของเขาอะไรแบบนี้มาหาคุณแค่เวลาที่เขาต้องการเท่านั้น สาวๆ ผู้ชายคนนี้หลอกใช้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้สาวๆ รีบเดินออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะถ้าผู้ชายที่เขาจริงใจกับคุณเนี่ย เขาจะพาคุณเนี่ยไปกินข้าว ไปเจอพ่อแม่เขา ไปเจอเพื่อนเขา ไปดูโลกกว้าง ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ไปแคมปิ้ง ไปดูหนัง ไปช้อปปิ้ง ไปเดินเล่น ไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับที่คู่รักเขาทำกัน แต่ผู้ชายที่แค่ต้องการเรื่องอย่างว่านะคะ แล้วก็มาหาคุณเนี่ย เขาหลอกใช้คุณแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือเจ็ดสัญญาณนะคะ ที่ผู้ชายหลอกใช้คุณสาวๆนะคะ อย่าตาบอดในความรัก ถ้าคุณเจอตามข้อที่คุณนุชพูดมา ถึงแม้คุณจะชอบเขามากแค่ไหน เขาเป็นผู้ชายที่ตรงสเปคคุณ ให้คุณรีบบอกลาบอกเลิก แล้วก็เดินออกจากความสัมพันธ์กับผู้ชายแบบนี้ เพราะในโลกใบนี้ยังมีผู้ชายมากมายนะคะ ที่รักและจริงใจกับคุณ และก็เป็นคนดีนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชค่ะ